อิหยังนี่นี่
อันนี้เอาฉี่ฝอยตัวนี้ อันนี้คือฉี่ฝอยวันเนาะถ้าใต้ฉี่กระเดียน
ปาด ขี้กระเดียนเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดยานะครับนี่เอาไปเอาไปปรุงยา
ปุ่นที่ทางสกลปุ่นดิอ้วนทางอันอิหยังก่อ
เบิ่งเบิ่ง
ที่เขามารับแม่มองกินหมาแม่แถวสกลนครบ่
อ๋อแม่นแม่น
ยามมื้อเช้ามันก็สิเรียนมาเรียนมาพี่สองชั่วโมง
ไปกิน
เรียนมาสองชั่วโมงบัดนี้เขาขึ้นขึ้นรถไปเรียนกลับไปสองชั่วโมง มันก็มีเคียงรีด รีดเราก็ล่างนี่ล่าง
เอาไปปรุงยาว่าติ
มันเฮ็ดได้เบิดมันบ่มีผลข้างเคียงกันตัวนี้ใส่เดือนนี่
อืม ขี้กระเดียนนะครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปปรุงยาว่าซั่น
ที่เป็นเด็กน้อย อืม
โอ้ยกันเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยบ่ต้องไปหาหมอเนาะกินขี้กระเดียนนี่เฮา เอาสร้างเดียม เฮ็ดยา
เป็นยาชูกำลังแน่เป็นยาแบบเป็นยาฟุ้นยาจีนที่เขาผสมคือหลายๆส่วนหลายๆตัวแม่มาผสมกัน
โอ้ อันนี้มันมันมันส่งไปนอกกันวะมันส่งวันเฮาแม่นบ่จังได
บ้านเฮาละบ้านเฮาบ้านเฮาเจ็บ บ้านนี้
อืม
ผู้ผู้รับเนี่ยเขาเรียนมาเอาคือไปบ้านเขาไปโรงงาน
อืม
คือเอาเคียง
ครับ
แท่งรีดออกมาแพร่ออก ตากแหงอัดด้วยมันนี่
โอ้
มันรู้ละ โอ้เท่าไหร่วะมันรู้ละเสียหมื่นบุญ
นี่แต่อยู่บ้านเฮาเด้เพิ่นก็เพิ่นเก็บไปนี่โลละโลละยี่สิบบาทเนาะครับเนาะ
จักหน่อยก็โลสามสิบ
อืม
สามสิบเดี๋ยวจักหน่อย
ถ้ามื้อใดมันออกนี่เพิ่นได้ เป็นสามสิบโลพุ่นว่าซั่น
น้อยสามสิบโล ผู้ใดผู้ใดสี่สิบห้าสิบโลแต่ว่าต่อไปราคามันนะราคามันจักหน่อยตัวนี้ยี่สิบ ที่แรกซื้อสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไล่ขึ้นมาเรื่อย
อืม
บัดนี้ก็ยี่สิบยี่สิบสอง
มันสิเริ่มหมดไปเรื่อยเนาะไง
เออยี่สิบสามอ่ะ มันบ่เบิดคือเขาซื้อมาโดนหรอกบัดนี้เขาก็ เขาอัพขึ้นไปอยู่สามสิบบาท
โอ้
ก็โดนเติบบัดที่นี่ก็พูดละยอดเดือนหาบ่ละ เขาซื้อยอดเดือนหา
อันนี้เฮาเก็บได้ฮอดยามใดนี่ครับมันหมดนี่
มันก็อยู่ซี่แหละจะว่าดินมันแห้งดินไงสีใส่เงินทวนหมดแล้ว อันดินมันแห้งเขาก็สูบน้ำใส่เขาก็เจ็บเอาคือเก่ามันไตกันเนี่ย
โอ้
ดินแห้ง คือจนว่าคนขี้ข้านเจ็บหมดแล้วจนว่าบ่มีน้ำสูบใส่หมดแล้ว มาได้เลยลงไปโม่ของไอ้
อีกจัก สองมื้อสามมื้อนี่ล่ะ
สองสามมื้อ
ครับ
โอ้พอดีละมื้อนะเขาเจียมออก
อืม
โอ้เก็บ
รอหมู่นั้นเอาเข้าเกียมออกก่อน
เก็บเก็บขี้กระเดียนขาย
ไอ้ก็เกี่ยวข้าวเหนียวแล้วพอดีละ
อันนี้ทีมงานเก็บขี้กระเดียนขายครับ <laughs>
อันนี้ไม่ได้เก็บขายดอกเก็บไปที่กบกิน
ตึง
กันได้หลายก็ขายกันได้หน่อยก็กบ
จะถ่ายรูปติ
ค่อย ลงคลิปลงคลิป รีวิวขี้กระเดียนนะ เดี๋ยวที่พาไปเก็บขี้กระเดียนนะพี่น้อง
เจ้าคือว่าเจ้าอยากนอนเจ้าคือตื่นแต่เจ๊ตกเขาว่า
ตื่นบ้ายังลำค้อนมึงหันนี่กูตื่นแล้ว
เอาขวานตีตัวไหนปังปัง
สลักโซ่เด้
ที่โซเราบ่
เว้ยมันตายแล้วเขา แม่นเผาก็ได้เขาเอาไปเผาดิเลยคนน่ะ
อีนี่เด้ข่อยนอน
นี่เพิ่นสิเก็บนำจังซี่เนาะพี่น้อง
หมู่ห่านี่ตีหยังเจ้าว่าเบาะรถข่อยโยกตืบ
โอ้เขานำโซ่
ๆอ่าตีควาย บ่สิไปตีซอยอยู่
เอามันคือบ่ออกโอ้ยไปตีโซ่ซอยแล้วนี่ เอาชีวิตเจ้าของมันรอดก่อน
มันจะออกประมาณชั่วโมงนึงเต็มที่เอาท่านกับท่าน เวลามันออกแต่ว่าช่วงนี้มันเอายากอยู่มันหญ้า
นี่ทีมงานรถเกี่ยวนะครับ ล้อล้อหมอก
หญ้ายุบลงหมุนมาที่นี่สาวเลยบัดนี้สาวเลยมันหมุนว่าที่นี่
ล้อหมอกแห้งจักหน่อยเนี่ยเพิ่นก็จวดแล้วครับ นี่ทีมงานเถ้าแก่แขนเดียวครับนี่
บ่มีว่ะเห็นเราย่างอยู่นี่แต่ แต่เฮาเฮ็ดพุ่นตีหนึ่งตีสอง
เอาเบิดบ้านทุกข่อยมันบ่มีเด้
อันเนี้ย
ขี้เดียน
ที่นี่สิว่าบ่มี
มันมันบ่หลายมันบ่ออกจังซี่แหม
นั่นหม้องเฮาเฮ็ดรถนั่นเจ้าไปเบิ่งแหน่
เออเห็นอยู่ว่าหั่นตอนเฮายำหัวสับลาวอยู่
อือ
เอามาแต่ทางมาแต่ไสคือได้ไปลงอยู่งั้น
นี่ดิก็ตัดยางไปครับ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงออกแล้วครับนี่
โอ้โห
นี่
ประมาณหก
ตัวบักเอฟเลย
หกสิบเซนติเมตร ตัวแรกของชีวิตช่างศิษย์เลยนะครับตัวนี้
แต่ก่อนเอาไปทอด
เยี่ยมเล่า
แกมเหล้าครับโหย อูมามิสักหน่อยหนึ่ง โอ้แต่ตัว แต่แม่นสิบตัวเนี่ยมันก็
นี่ต้องสวบตัวนึงอ่ะ
ขี้เดียนครับ โอ้ ตัวซ้ำปลาไหลเลยครับนี่ เออขี้เดียนยังมาตัวใหญ่เลย
ท้องมันขาววะ
บ่ไปหยังจังได๋ว่ากัน
อ๋อสีเดียนท้องขาว
ท้องขาวคือหยัง อัดว่าอีกแล้ว โอ้เนี่ยมันตัวใหญ่เนาะใหญ่เนาะแต่มันได้หลายๆตัวมันก็สิหนักคือว่าเหรอ
มันหนักสำคัญกับปลาไหลไปเลยนี่
โอ้ <laughs> ถ้าปลาไหลหน่อยไหม
ตันที่เลยนี่มันซ้ำขี้ดินมันซ้ำไม่ได้ขี้ดินเนาะ
โอ้ เบิ่งครับตัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่ตัวงาม
<laughs> ฮะ โอ้
ไม่ที่ตัวโลล่ะ ที่เดียวหน้าเสียวเนาะแต่ว่าหน้าส้มดินไส้มีแต่ตัวจอยๆมันบ่ค่อยอ้วนแต่ว่าอยู่หน้าตัวใหญ่อยู่ มันมีฝุ่นหลาย